นับถอยหลังกันอีกรอบนะคะสำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรีในรอบที่ 2 แล้วนะคะเวลานี้ต้องบอกว่ามีการลุ้นกันหลายขยักนะคล้ายๆกับบรรยากาศรอบที่แล้วเลยค่ะคุณผู้ชมลุ้นแรกก็คือพรุ่งนี้แม้ว่า 8 พรรคจะมีมติในการเสนอคุณพิธาเป็นแคนดิเดตซ้ำก็จริงแต่ก็มีกระแสอีกด้านหนึ่งนะคะว่าสวหลายคนเลยเตรียมที่จะงัดข้อบังคับในที่ประชุมขึ้นมาหารือว่ากรณีโหวตซ้ำนี้จะสามารถทำได้หรือไม่นั่นเป็นลุ้นล็อกแรกนะคะลุ้นที่2นี่คือมันเป็นวันเดียวกันกับที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะได้มีการนำเรื่องของการถือหุ้นไอทีวีของคุณพิธามาถกกันอีกรอบหนึ่งเพื่อหารือประเด็นนี้กันในวันเดียวกันในเวลาเดียวกันด้วยนะคะก็ต้องลุ้นกันว่าคุณพิธาจะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสด้วยไหมแม้ว่าประเด็นนี้จะถูกย้ำกันมาหลายครั้งว่าเป็นประเด็นในทางกฎหมายอาจจะไม่กระทบกับสถานะการเป็นแคนดิเดตของคุณพิธาแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องลุ้นกันเหมือนกันนะคะหลังการหารือ 8 พรรคร่วมเมื่อวานนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ชี้แจงถึงมติ 8 พรรคร่วมแล้วนะคะว่ายังคงเสนอชื่อของคุณพิธาเป็นนายกในวันพรุ่งนี้พร้อมกับคำมั่นแบบที่เรียกว่าถอยระดับหนึ่งก็ว่าได้นะคะเมื่อคุณพิธาระบุว่าถ้าหากโหวตไม่ได้มีคะแนนเพิ่มขึ้นถ้าไม่มีคะแนนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญก้าวไกลเองก็จะเปิดโอกาสให้กับแคนดิเดตจากพรรคอันดับ2แต่วันพรุ่งนี้จะโหวตหรือไม่ก็มีสวหลายคนที่เตรียมจะหยิบยกข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ 41 นะคะซึ่งระบุเอาไว้ว่ายติใดที่ตกไปแล้วห้ามเสนอซ้ำในสมัยการประชุมเดียวกันเว้นแต่ยติในที่ประชุมของประธานสภามีการอนุญาตก็จะสามารถทำได้ซึ่งวันนี้ก็จะมีการประชุมกันกับวิป3ฝ่ายหารือในประเด็นต่างๆรวมถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับการโหวตรอบ2ในวันพรุ่งนี้ด้วย ส่วนประเด็น2สมรภูมิที่ก้าวไกลเคยระบุไว้เรื่องของการแก้ไขมาตรา 272 คุณภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ออกมาย้ำหลายครั้งว่ามันไม่อยู่ใน MOU ระหว่าง 8 พรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลนะคะจะทำให้การจัดตั้งรัฐบาลมันยากแล้วก็ไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจนด้วยนะคะเป็นเหมือนการมัดมือชกเพื่อไทยส่วนกระแสของฝั่งรัฐบาลเดิมจะกว้านซื้อสสงูเห่าจากก้าวไกลและเพื่อไทยประมาณ 50-60 เสียงนั้นจริงไหมคุณภูมิธรรมก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือค่ะถ้าหากจริงจะเกิดความเสียหายมากนะคะและได้พูดคุยกับก้าวไกลไปแล้วให้ตรวจสอบคนของตัวเองให้ระมัดระวังเรื่องนี้เช่นเดียวกับเรื่องของการไปเจรจาต่อรองกับสวคุณสิริกัญญารองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเองก็ยืนยันว่าได้มอบหมายให้แต่ละพรรคไปคุยกับสวแบ่งกันพูดคุยเรียบร้อยแล้วแต่มีประเด็นอะไรบ้างที่เพื่อไทยเนี่ยเขายังกังวลในฐานะของพรรคร่วมรัฐบาลในเวลานี้ลองฟังดูนะคะ
เรายืนยันว่า 141 เสียงเราจะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายก แต่มีเงื่อนไขว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเมื่อได้ออกมา 13 เสียงแล้วโอกาสชนะมันไม่มีเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยจะมีโอกาสไหมจะทำอย่างไร ถ้าหากครั้งที่แล้วเนี่ย ได้เสียงออกมาเนี่ยใกล้เคียงกับความเป็นจริงและจะชนะเนี่ยเราไม่มีปัญหาเลยครับเราจะช่วยหาอีกเต็มที่แต่เมื่อออกมา 13 เสียงจากสวเนี่ยมันห่างไกลความเป็นจริงมากเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เราบอกเป็นประเด็นที่ต้องเป็นห่วงว่าต้องมาคิดแล้วถ้าจะให้เราสนับสนุนคุณพิธาต่อไป 141 เสียงของเรายกให้ไม่มีเงื่อนไขมีเรื่องเดียวต้องตอบว่าเท่าไหร่จึงจะยุติการต่อสู้ที่สุดความสามารถเท่านั้นเองนะครับคือสิ่งที่เราคุย
แม้เวลานี้นะคะจะมีกระแสข่าวหลายสูตรในการจัดตั้งรัฐบาลแต่เงื่อนไขก็คือคุณพิธาจะมีสิทธิ์เป็นแคนดิเดตรอบ 3 หรือไม่ถ้าหากโหวตไม่ผ่านในวันพรุ่งนี้คะแนนจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างน้อยๆ 10% ท่ามกลางกระแสข่าวว่าสวหลายคนย้ำว่าหากเป็นสูตรที่มีก้าวไกลยังไงก็ไม่โหวตให้เช่นเดียวกับหลายพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลเดิมที่ย้ำว่าจะไม่โหวตให้กับพรรคที่เสนอการแก้มาตรา 112 นะคะความไม่แน่นอนทางการเมืองแบบนี้ก็ทำให้คุณปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าให้สัมภาษณ์กับหลายสื่อแล้วนะคะระบุว่าการโหวตนายกรอบ 3 ถ้าเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องเป็นผู้เลือกเองค่ะว่าจะมีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ในนั้นด้วยหรือไม่ส่วนประเด็นที่คุณภูมิธรรมระบุว่าไม่อยากให้มีการโหวตนายกยื้อระยะเวลากันนานเนี่ยก็คงจะเป็นสิ่งที่เข้าใจผิดเพราะคาดว่าน่าจะใช้ระยะเวลาไม่นานอย่างที่คิด ก็คาดว่าจะใช้เวลากันเป็นประมาณช่วงสัปดาห์หรือไม่เกิน 1 เดือนเนี่ยนะคะก็น่าจะแล้วเสร็จสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลด้วยค่ะ